ไปออกมาคลุกๆเรื่อยๆนะครับ เคยไหมครับทุกท่าน เวลาเจอ บรรยากาศดีๆแล้วหาร้านกาแฟดื่ม ชิลๆไม่ได้นะครับ ผมก็เลย หา หม้อต้มกาแฟชุดต้มกาแฟ มาต้มดื่มเอง หาบรรยากาศดีๆนะครับ นั่งช้าๆ ดื่มกาแฟไปเรื่อยๆนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาบดกาแฟกันก่อนนะครับ โดยที่เราก็เตรียม กาแฟมานะครับกาแฟสด นะครับ เทลงไปเลย นะครับ บางทีบางท่านก็อาจจะใช้แบบ ที่มือหมุนนะครับแต่อันนี้มันคลาสสิก ดีนะครับสวยดีครับ แล้วก็บดเลยนะครับ หมดแล้วนะครับ แกะดูสิ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็ มาเตรียมนะครับ อันนี้ก็ ไม่ได้เป็นหม้อดีเท่าไหร่นะครับ ก็ซื้อมาจาก Lazada นะครับ ก่อนอื่นก็ เติมน้ำนะครับ เอาให้ถึง ตรงรูทองเหลืองนะครับ เราก็จะ เท ครับ กดเบาๆนะครับ ใส่กาแฟอีก ก้นแก้ว เสร็จแล้ว ประกอบ ก่อนอื่นก็ต้อง ให้มันเรียบก่อนนะครับ บางท่านก็อาจจะ เอาแผ่นรองนะครับ อันนี้เราไม่มีครับ เตรียมการต้มนะครับทีนี้ เริ่มมีควันขึ้นแล้วนะครับ มีควันขึ้นเราก็จะผ่อน ผ่อนลงนะครับ เออ ขึ้นมาแล้ว ปุดๆขึ้นมาแล้วนะครับ ควันชุยๆ แล้วก็ ปิดแก๊สนะครับแล้วเราก็ ทีนี้ ก็ให้มัน เดือดขึ้นมาปุดๆนะครับ อันนี้นะครับก็ค่อยๆไหลลงนะครับ ไปออกมาปรุดๆเรื่อยๆนะครับ รินกินร้อนๆนะครับ ส่วนตัวแล้วก็ชอบ เป็นกาแฟดำนะครับ แก้วใหญ่ๆก็ดีอย่างนี้ครับ มันไม่ต้องใช้ช้อนคนนะครับ